สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WAYTNEWS กับข่าวสารในแผ่นดินที่น่าหดหู่ที่สุดเท่าที่มีมาในประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้ ที่แม้ว่าประชาคมโลกและประชาชนทั่วโลกได้ออกมายืนเคียงข้างชาวปาเลส แต่ก็เหมือนไม่สามารถจะผ่อนปรนความเจ็บปวดในพื้นที่ได้เลย แม้แต่น้อย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ มีรายงานข่าวพบว่ามีเสื้อผ้ามากมายกระจัดกระจายอยู่ทางตอนเหนือของgaซ่า ซึ่งที่มาชวนให้เกิดความรู้สึกน่าห่วงใยเป็นทวีคูณครับ โดยมีการรายงานข่าวจากสำนักข่าวอัลยาซีราวันนี้นะครับว่าเสื้อผ้าที่ถูกทิ้งเกลื่อนกลาดไปตามถนนที่ถูกทำลายในเมืองบิทฮามูนซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของฉนวนgaซ่าเสื้อผ้าเหล่านี้เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่ามีเหตุการณ์เกิดความรุนแรงขึ้นบางอย่าง ซึ่งคนในพื้นที่ได้เล่าให้ฟังว่านี่คือมหากรรมในการจับกุมพลเมืองชาวปาเลสจำนวนมากโดยกองกำลังของเอล ซึ่งขณะนี้มีความพยายามในการกวาดต้อนชาวปาเลสให้หมดในพื้นที่ บางคนสามารถวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดได้ ส่วนคนอื่นๆที่หนีไม่ทัน จะถูกบังคับให้เปลื้องผ้าปิดตาใส่กุญแจมือ และถูกนำตัวไปสอบปากคำซึ่งยังเกี่ยวข้องกับการประทุษร้ายทางกายและการละเมิดเหยื่อกับปฏิบัติการของเอล ความเจ็บแสบยังไม่หมดเพียงเท่านี้กับปฏิบัติการขณะนี้นะครับสำหรับสัญญาณแห่งการช่วยเหลือพลเมืองชาวgaซ่าตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่จับต้องมองเห็นได้ โดยมีรายงานจากสำนักข่าวอัลยาซีราเมื่อวานนี้นะครับว่าจำนวนรถบรรทุกที่จะช่วยเหลือที่เข้าไปในฉนวนgaซ่าในขณะนี้ยังมีจำกัดมาก เนื่องจากชาวปาเลสที่อดอยากหลายแสนคน กลุ่มองค์กรที่ให้ความช่วยเหลือได้กล่าวนะครับว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่จับต้องมองเห็นได้ในแง่ของการไหลเวียนของความช่วยเหลือ และไม่สามารถตอบสนองความจำเป็นอันมหาศาลของผู้ลี้ภัยได้ปริมาณของรถบรรทุกที่จะเข้ามาเพื่อเพียงพอต่อความจำเป็นอย่างเร่งด่วนนั้นอย่างน้อยต้อง 500 คันต่อวัน โดยสัญญาณของความอดอยากขั้นสูงสุดกำลังจะเกิดขึ้น ตัวอย่างคือเมื่อวานนี้เอลได้เปิดให้รถบรรทุกได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือเพียงจำนวน1 ใน 3 ของความจำเป็นที่มี ซึ่งเท่ากับว่าเป็นการบีบเค้นให้ชาวปาเลสผู้ลี้ภัยพลเมืองผู้บริสุทธิ์เหล่านั้นจะต้องอดอยากและชีพดับไปโดยปริยาย ส่วนอิหร่านประเทศที่ออกตัวอย่างชัดเจนที่สุด ตั้งแต่เริ่มมีการตอบโต้การกระทำของเอลก็ถูกทั้งเยอรมันและอังกฤษผสมโรงกับสหรัฐได้มีการวางแผนล้มกระดานอิหร่าน แต่เรามาลองฟังคำแถลงของผู้นำอิหร่านว่ารู้สึกและคิดเห็นอย่างไรกับปฏิบัติการของ 3 ประเทศนี้ครับ รายงานจากอัลยาซีราเช่นเดียวกันเมื่อวานนี้ครับว่าประธานาธิบดีอิหร่านอิบราฮิมไรซีได้มีการพูดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับว่าสิ่งที่เราได้เห็นในวิดีโอเทปสุนทรพจน์ของประธานาธิบดี ซึ่งเขาย้ำถึงความสำเร็จของอิหร่านในการรณรงค์ต่อต้านเอลในปฏิบัติการคำมั่นสัญญาที่แท้จริง ประธานาธิบดีอิหร่านยังกล่าวอีกว่า หากเอลพยายามจะโจมตีดินแดนอิหร่านแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม ก็จะต้องพบกับการตอบสนองที่ดุเดือดและรวดเร็ว ประธานาธิบดีของอิหร่านได้กล่าวต่อไปอีกว่า ไม่จำเป็นที่ต้องมีกองทหารต่างชาติเข้ามาในภูมิภาคนี้ และประเทศต่างๆ ในตะวันออกกลางก็สามารถป้องกันตนเองได้เช่นเดียวกัน ติดตามข่าวสารความจริงแบบนี้ได้ที่ WayTnews กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม หรือดาวน์โหลดเพื่อนำไปโพสต์ต่อในแพลตฟอร์มต่างๆ ได้ ที่นี่ WayTnews เพราะความจริงไม่มีลิขสิทธิ์ครับ